จากดราม่านะครับที่คุณสไปร์เนี่ยเขาขับรถลงไปติดหล่มทราย จนกระทั่งชาวบ้านเนี่ยก็ต้องแห่กันมาช่วย แล้วก็ล่าสุดโดนปรับไปละคนละ 5,000 โดยคุณสไปร์เนี่ยออกมาชี้แจงผ่าน Instagram ดังนี้ครับ สวัสดีครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นความผิดของผมเองครับ ที่ขับรถลงบริเวณชายหาด และสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในพื้นที่ ผมกราบขอโทษชาวปากน้ำหลังสวน และบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ ขอชี้แจงว่าในวันที่เกิดเหตุ ผมได้ให้ทีมงานสอบถามคนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแล้ว และได้รับแจ้งว่าสามารถขับรถลงไปถ่ายรูปได้ แต่ด้วยความประมาทของผมที่ขับรถออกไปไกลเกินกว่าจุดที่เขาบอกทำให้รถเนี่ยไปติดหล่มเหมือนในภาพที่ทุกคนเห็นกัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมขอน้อมรับผิดทุกประการ และจะนำเอาบทเรียนนี้กลับมาคิดให้รอบคอบมากกว่าเดิมในอนาคต เพื่อแก้ไขปรับปรุง และไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในทำนองนี้อีกในภายภาคหน้า ส่วนความผิดทางกฎหมายตอนนี้ทางทีมของผมได้จ่ายค่าปรับไปแล้วส่วนหนึ่ง แล้วเหลือค่าปรับของผมที่ตอนนี้ติดภารกิจถ่ายงานที่ต่างประเทศที่เขาบอกนะครับว่าเขาไปเกาหลี ที่ได้มีการวางแผนล่วงหน้ามานานแล้ว จึงให้ทนายดำเนินการเรื่องค่าปรับในระหว่างที่ผมทำภารกิจอยู่ โดยผมไม่ได้หนีหายไปแต่อย่างใดครับ ผมขอโทษทุกคนสำหรับเหตุการณ์ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งครับ และขอขอบคุณชาวหลังสวนทุกคนที่เข้ามาช่วยเหลือในเหตุการณ์ดังกล่าวครับ